ฟ่างธีรพงศ์ ศิลาชัย เปิ้ล นาคร ศิลาชัย เป็นอีหยังกันเนี่ย โอ้โหยต้องเป็นพี่น้องกันแน่นอน ต้องเป็นญาติกันแน่นอนเลย เพราะนามสกุลมันเหมือนกันนะคือศิลาชัย ชาวเน็ตก็สงสัย นี่คือฮีโร่ของคนไทยนะครับ นักยกน้ำหนักเหรียญเงินทีมชาติไทยฮะที่เพิ่งไปคว้าเหรียญเงินกีฬาโอลิมปิกมา พออ่านข่าวก็โอ้ยินดีด้วยกับพี่ฟ่างนะฮะมันไปสะดุดตรงนามสกุลศิลาชัย แล้วที่สำคัญครับพี่เปิ้ลแกไปโพสต์ด้วยนะฮะบอกว่ากลับมาเมืองไทยมากินก๋วยเตี๋ยวเรือร้านพี่นะท่าทางเนี่ยนะฮะจะเป็นเครือญาติกัน แล้วก็ไปสืบๆกันมานะ เฮ้ยเขาเป็นคนศรีสะเกษเหมือนกัน นามสกุลเหมือนกันอ่ะใช่ ลูกป้าเพื่อนพี่น้องเขยแม่ยายลูกสะใภ้แน่นอนอย่างนี้ ไปถามพี่เปิ้ลมาครับพี่เปิ้ลตกลงเนี่ยพี่ฟ่างเนี่ยฮีโร่คนไทยเนี่ยนะฮะเขาเป็นญาติพี่ใช่ไหมคุณเปิ้ลนาครตอบมานะครับบอกว่า ผมกับน้องฟ่างเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นญาติกัน ไม่ได้เป็นพี่น้องกัน แค่เป็นคนจังหวัดเดียวกันศรี